ติดโควิดบ้าง
ครับเยอะมากจริง
อืม เยอะจริงๆ
มันติดไปถึงชับปุยมันติดไปไอ้หญิงหญิงก็ติดแล้ว
ๆล่าสุดเปรี้ยวเปรี้ยวก็ติด
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวช่องเจ็ดก็ติดแล้วพี่วิลลี่ก็ติดนน คือ ไอ้โดมยังติดอ่ะ
ล่าสุดนักคอมก็ติดแล้ว
อืม
นักคอมก็ติดแล้ว
นักคอมเพิ่งติดเนี่ย
คือวันนี้ไม่ต้องไปพูดอะไรนะเขาบอกเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ทะลุไปหกร้อยเจ็ดร้อยแล้ว
ค่ะ
เจ็ดหกร้อยประมาณหกร้อยคน
ค่ะ
หกร้อยกว่าแล้ว
อืม
ท่านผู้ชมฮะเราไม่ต้องไปรวบรวมแล้วว่าใครติดเพราะว่าวันที่อัดรายการเนี่ยมันจะเป็นวงหนึ่งวงสองวงสามวงสี่อีก
ครับ
ค่ะอืม
พวกเราเองก็รักษาตัวเอง
ใช
ครั่บ
ดูแลตัวเองแต่ขอบอกฮะคุณจะไปหวังอู้แขกรับเชิญอาทิตย์หน้าฉันว่าอย่าไปหวัง
ค่ะ เอาง่ายๆว่าที่พี่วิลลี่ติดอ่ะมาเอ่อก็คือพี่วิลลี่ก็บอกคาดการณ์ว่าน่าจะน่าจะมาจากรายการ Hollywood Game Night
ฮอลลีวูดเกมไนท์
แล้วก็รายการ Hollywood Game Night อ่ะหนึ่งเทปใช้ดาราประมาณแปดคน
อืม
ทั้งหมดกี่เทป
สามเทปต่อวัน
สามเทป
แปดสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คนวันนั้นมีความเสี่ยงหมด
เธอว่า
คือเอา
รวมพิธีกร
อืม
ง่ายๆวันนี้ฉันยอมรับเลย
อืม ครับ
พูดกันแบบตรงๆเลยนะ แขกรับเชิญเราจะไม่มีเลยครับ ตอนแรกไม่มีเลยอ่ะถามมโนสิเมื่อวานฉันเรียกทีมงานทุกคนประชุมตอนกี่โมง
อืม
สี่
สี่ว่าว่าจะเอาแขกรับเชิญเป็น
หาแขกรับเชิญไม่ได้
ไม่มีแขก
ใคร
อืม
เพราะว่าแขกแต่ละคนคือส่วนใหญ่กักตัว
เพราะว่าไม่ใช่ติดโควิดหมดนะแต่ไม่กล้ามา
ไม่
ไม่ใช่
ไม่กักตัว
วงนอก
อ๋อ
คือวันนี้คือคุณเอา
คงวงนอกที่มีความ
ใช่
คือวง
เสี่ยง
กักตัวหมดเลย
วงที่หนึ่งทุกคนต้องกักตัวหมดไม่ใช่ไอ้คนที่ติดอะส่วนติดถูกต้องไหม
อืม ครับ
เมื่อวานเราเปลี่ยนแขกทั้งหมดหกชุดนะฮะ
ค่ะ
อือหือ
อืม
หกชุด
อืม
ไม่มีแขก จนฉันบอกอ้าวไม่มีแขกเดี๋ยวกูเล่าเรื่องพญานาคให้ฟังแล้วกันไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วอะ
<laughs>
อ้าวพูดกันแบบเรียนแบบตรง
จริงจริงจริง
อืม
ๆไม่มีแขกอ่ะดูพญานาคไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ดู
เอาง่ายๆว่าสมมตินะถ้าติดหนึ่งคนอ่ะคนรอบๆข้างอีกประมาณแบบเป็นสิบอ่ะที่ต้อง
เดี๋ยวเอาละ เป็นสิบคน
เอาง่ายๆสมมติฉันติดวันนี้
กักตัว โอ
ไปห้มดเลย
โอ้เลิกเลย
ไม่มีพิธีกรเลยอ่ะเธอไม่มีพิธีกรทำรายการเลย
รายการสดทุกวันด้วย
ถูก
ใช่
จบ
เธอคิดดูว่าถ้าสมมติฉันติดคนหนึ่งอะไรจะเกิดขึ้น
เออ
อืม
ไม่มีพิธีกรทำรายการ
สถานการณ์โควิดวันนี้ลุกลามไปทั่ววงการจริงๆครับคำถามคือวันนี้เมื่อวานก่อนก่อนหมอเก่งได้ตอบอย่างชัดเจนนะว่า
ค่ะ
ครับ
วัคซีนเราไม่ได้ฉีดกันติดนะ
ค่ะ
อืม
แต่เราฉีดกันตาย
การตาย
อืม
เราพูดไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้นะครับเราเห็นยอดจริงๆแล้วมันมีความกดดันของสังคมไอ้การแพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ย นะครับที่เขาบอกสาหัสนักหนาเนี่ยว่าสถานบันเทิงคือต้นตอหลักแหละถูกต้องไหม
ครับ
โดยเฉพาะสถานบันเทิงที่ชื่อคริสตัลคลับ ขอโทษนะฮะทั้งทูต
อืม
นักการเมือง
ครับ
เราไปจนถึงเขาบอกมีดาราด้วยซ้ำไป
นักธุรกิจดารา
วันนี้เขาบอกมีดาราด้วย
มีดาราด้วยตอนนั้น
มีดาราด้วย
ตำรวจตำรวจไปหมด
อืม
ตำตำรวจไปกันหมดเลย
อืม
มีบทความหนึ่งของผู้จัดการออนไลน์ฮะ เขาออกมาวิเคราะห์ถึงกระแสกดดันทางสังคมเขาบอกตอนนี้เรียกกระแสสังคมเนี่ยหนักพอสมควรว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยก็มีการย้ายผู้กำกับสน.ทองหล่ออันนี้เรา
ครับ
ค่ะ
รู้กันอยู่แล้วมีการตั้งกรรมการสอบปมสถานสถานบันเทิงแพร่โควิดเมื่อวานก็มีการดำเนินคดีกับผู้จัดการคริสตัลคลับแล้วก็ผู้จัดการร้านเอเมอรัลผับทองหล่อเนี่ยว่ามีความผิดตามพรกฉุกเฉินมาตรการควบคุมโรคซึ่งก็มีการสั่งจำคุกนะฮะสองเดือนโดยไม่รอลงอาญาพร้อมทั้งคณะกรรมการเนี่ยเสนอปิดสถานบันเทิงดังกล่าวอาจจะสั่งปิดถึงห้าปีนะฮะ
อืมไม่รอลงอาญาด้วย อืม อืมครับผม
ค่ะ
และในโซเชียลครับ ก็ถามกันว่า เอ๊ะ จัดการแค่นี้เพียงพอหรือไม่กับผลที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะสถานบันเทิงเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากที่ที่เป็นความรับผิดชอบของตำรวจเหมือนกัน
อืม
นะฮะ ที่ตำรวจไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะครับ สังคมต้องมองมาที่ตำรวจ แต่ตอนนี้ตำรวจสน.ทองหล่อเองเนี่ยก็ติดเชื้อโควิดถึง สิบแปด รายนะครับ สมทบกับตำรวจในส่วนอื่นๆนะครับ รวมแล้วก็ปาไป หนึ่งร้อยสิบสาม ราย
โอ้โห
และที่ต้องกักตัวอีกเกือบพันรายเก้าร้อยแปด
ค่ะ
ตำรวจอะนะ
สิบเอ็ด รายแค่ตำรวจอย่างเดียว
ใช่
นะฮะ กระจายไปถึงเกือบพันคนนะครับ แต่งานนี้นะครับ ถ้าตำรวจจริงจังแต่แรกเนี่ย ไม่ให้ท้ายให้การสนับสนุน เพียงเพราะสถานบันเทิงเหล่านี้เนี่ย อาจจะมีการ
ไม่ใช่หรอกอันนี้ก็แรงไปอันนี้พูดตรงๆ
ดูแล อันนี้
คือ
อันนี้แค่เดากันเอง
เดากันเอง
เดากันเองว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอืม
คือ ตอนนั้นน่ะอย่าว่าแต่พวกเราก็ละเลย
อืม
ทุกคนก็ละเลย
ทุกคนมันหมายถึงทุกคน
ครับ
เพราะ อาต้องยอมรับตอนนั้นน่ะ
อืม
โควิดมันมีความรู้สึกสถานการณ์มันเบาลง
มันไม่มีแล้ว
ใช่มันเบา
ตัวเลขมันเหลือ
มันเบาลง
ลงแล้ว
หลักสิบอะเนาะ
ใช่
คือ
อืม
เราใช้ชีวิตเกือบปกติมาหลายเดือนแล้ว
ปกติจริงๆ
อืม
อืม
และมันจะต้องปกติเพราะเรา
ครับ
อืม
รู้สึกว่าเราดีว่าวัคซีนมาแล้ววัคซีนมาแล้วถูกต้องไหมฮะ
อืม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งถ้าวัคซีนมาทุกอย่างมันจะต้องฟื้นอัน
ถูก
อืม
นี้คือสิ่งที่เรารู้
ถูกต้อง
ใช่
เราจะไปว่าแบบว่าโอ้โหตำรวจละเลยมันไม่ใช่หรอก
ผิดอย่างเดียวก็ไม่ใช่
อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมา
อืม ครับ
มันกลายเป็นว่าไอ้คลัสเตอร์ใหม่เนี่ย มันแรงแต่มันไม่คิดว่าจะแรงเชียงใหม่วันนี้ต้องใช้โรงพยาบาลสนาม
อืม ครับ
อืม
ต้องใช้โรงพยาบาลสนาม
กรุงเทพก็ต้องใช้ธรรมศาสตร์เปิดพื้นที่
ค่ะ
ถูกต้องทุกที่ต้องใช้โรง
แล้วอืม
อืม
พยาบาลสนามที่มันเกิดขึ้นไปหมดเลย
ครับ
คลัสเตอร์ใหม่เนี่ย ต้องยอมรับว่าสถานที่ครั้งแรกเนี่ยมันเริ่มจากสนามมวยถูกต้องไหมฮะ
ถูก
ค่ะ
ครั้งสองมันเริ่มจากอะไรฮะ
แรงงาน
บ่อน
แรงงานต่างด้าว
ต่างด้าว
เอาแรงงานต่างด้าวก่อนแล้วก็มา
มาทำงานในตลาด
ถูก
บ่อน
แต่
อืม
เออ
ครั้งสามเนี่ยมันเริ่มจากบ่อนการพนัน
อืม
ไอ้ครั้ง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 สามครั้งสามเนี่ยมันเริ่มจากบ่อนการพนัน
ถูกแล้ว ใช่ ค่ะ
ครับ
ครั้งสี่อันนี้คือครั้งที่สี่นะฮะ
ครั้งที่สี่
อืม
ครั้งที่สี่เนี่ยเขาบอกเลยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันมีภาพของความไร้ทิศทางของสาธารณสุขว่าจะเป็นยังไงผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นอย่างเอาตรงๆคือหลักพันด้วยซ้ำไป
ใช่
ครับ
หลักพันนะฮะ
ค่ะ
สามสี่วันที่ผ่านมา super spreader เนี่ยจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ยแพร่ทำให้คนติดสะสมไปแล้วเป็นพันนะฮะ
ค่ะ
อืม
ขณะที่การบริหารจัดการตอนนี้วัคซีนมันไม่พออยู่แล้ว
ครับ
อืม
เราลุ้นแต่ว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ซึ่งวัคซีนมันก็ไม่ใช่กันติด
ใช่
ใช่ มันการตายการ
แต่มันคือกัน
การ
ตายอย่าง
ตาย
ตาย
เดียว อืม
วันนั้นหมอเก่งอธิบายเคลียร์แบบเคลียร์จริง
ครับ
อืม
คนฉีดไปแล้วก็มีโอกาสที่จะติดได้
ๆติดอีก
ใช่ แล้วก็มี
แต่
ติดอีก
โอกาสแพร่ได้
ความรุนแรงของโรคอะน้อยลง
ค่ะ
ถูก
อืม
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าประเด็นเนี้ยนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาสั่งตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนซึ่งวันนี้ปรากฏว่าก็มีคำบอกมาอีกว่าวัคซีนที่เราสั่งมานั้น
ครับ
ไม่ได้มาตรฐาน
อืม หมายถึง
อืม
ซิโนแวคกับ
ซิโนแวคกับเอ่อแอสตราเซเนกา
เมืองจีนออกมาพูด ฮะ
อืม
ก็คือซิโนแวคตอนนี้ก็คือนักข่าวต่างๆบอกไม่สามารถกันเชื้อจากบราซิลได้
อืม
อะไรแบบนี้
เพราะว่าจะไปโทษว่าไม่ได้ตอนที่เขาคิดค้นกันอะไวรัส
มันเป็น
มันใช
มันยังไม่กลายพัน่ธุ์
ไวรัสตัวนั้น ตอนนี้มันกลายพันธุ์มาจนถึงสายพันธุ์อังกฤษตอนนี้
ใช
ถูก่
อืม
เขาบอกว่าแน่นอนวัคซีนทางเลือกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำคือวันนี้เอกชนจะมีสิทธิโอกาสนำเข้าวัคซีนทางเลือก
อืม
ครับ
มากกว่าสิบล้านโดสแต่ครั้งนี้ไม่มีชื่อของคุณอนุทินนะฮะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ทั้งๆที่เรื่องวัคซีนเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องไหมฮะ
อืม
อืม
แล้วก็อย.องค์การอาหารและยาที่ดูแลเพื่อที่จะขอให้อนุญาตให้องค์การเภสัชเนี่ยคุณหนูรู้เรื่องเรื่องการเจรจาจัดหาวัคซีนมาตลอดทำให้มีคำถามว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาน่ะมันคืออะไร
ครับ
ผู้จัดการออนไลน์เขาตั้งข้อสงสัยว่ายังไงฮะผู้จัดการออนไลน์เขาตั้งข้อสงสัยว่านายกจะหักกับคุณอนุทินหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่หรอกฮะหรือนายกจะเป็นการรวบอำนาจเกี่ยวกับวัคซีนไว้ในมือหรือเปล่า
อืม
อย่างที่บอกกันนะฮะสรุปโควิดระบาดครั้งนี้มันเป็นกลไกธรรมชาติได้ทดสอบแล้วประสิทธิภาพของการบริหารจัดการเนี่ยจะเป็นยังไงเ
อืม
ครับ
ราต้องดูกันต่อไป